บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะผู้ใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC โอ้ พี่น้องเอ้ย แก่มาเลย เฒ่ามาเลยนะครับผม FC เห็ดระโงกดอกใหญ่ๆ นะครับผม โอ้ มาไม่ทัน FC โอ้ย โอ้ย มาช้าไปนิดนึงนะครับผม FC โอ้ เต็มเลยนะครับผม FC โอ้โห เฒ่าหมดนะครับ FC นะ โอ้ย เสียดาย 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 เสียดายจังเลย FC ว่าจะมาหลายวัน แต่ไม่มีเวลามาสักทีนะครับ มาเฒ่าแล้วนะครับ FC นะ โอ้ <laughs> โอ้ย ดู โอ้ เสียดายแย่เลย ดู โงกขาวใหญ่ๆ ทั้งเลย นะ FC ดูนี่ ดอกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย FC นะ นะครับผม เสียดายสุด FC ดอกเบิ่มเทิ่มเลยสินะ ดู กินได้หรือเปล่า โอ้ ตายแล้ว FC ดู เสียของหมด FC เอ้ย มาช้าไปนิดนึง โอ้โห เดี๋ยว มา แม่ โอ้ย โอ้ย เฒ่า โอ้ย ไอ้เนี่ย เฮ้ย อีนี่ เอาล่ะ โอ้ นะครับผม โอ้ย สิดู โอ้ โอ้ โอเค มา โอ้ นะ เออ ดอกเดียวเนาะ เอา ได้ดอกนี้ เอา นี่ เสียดาย ฮะ ใบไม้ ใบไม้น่ะ ให้เพิ่นซะ ให้พี่เนาะ นี่ มีตัวเฒ่าเนาะ โอ้
หมดดอกเป่งดอกว่ะ
ซุป ซุปนะ เสียดายสุด FC นะ เฒ่าแล้วครับผม โอ้ บ่มีตัวเฒ่าเนาะนะ โอ้ ตายเลย ตายเลย เออ ป่านนี้คือว่า เฮ้ย ดุเนี่ยเลย เฮ้ย เซ็งเลย เสียดาย FC เสียดายมากเลย เซ็งเปะเลย เซ็งเปะเลย เอ้า เจ๊ ระโงก ระโงกเฒ่า เฒ่าเยอะ เฒ่าเยอะ หมูเฒ่าเยอะ เปื่อยเยอะ ว้าย เสียดายฮะบ่ แล้วแม่นเจ็บเหรอ เดี๋ยวเราจะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับผม ว้าย เสียของเลย FC นะ เสียดายแย่เลยนะครับผม FC เดี๋ยวเราจะย้ายป่ามาป่านี้เบิ่งนะ FC นะ เจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่ได้เลาะนะครับผม ป่าเมื่อกี้เฒ่าติ้มซื่อนะครับพี่น้อง โอ้ย เสียดายคักนะครับผม มีดอกตัวใหญ่ๆ นะครับ ก็มากับเฮาพอมา เดี๋ยวลองเข้าป่านี้เบิ่งนะ FC นะ โอ้ ขาดขึ้นได้นะ FC รกสุดๆ โอ้ ป่านี้ก็มี FC นะ มีเห็ดระโงกขาวอยู่นะครับ FC แต่ก็เริ่มแก่เริ่มเฒ่าแล้วนะครับ โอ้โห อีกอย่างมันก็ถืกฝนนำนะครับ FC นะ หาทางเข้าก่อน ระโงกเฒ่านะ FC ยังไม่เฒ่า ยังโอเคอยู่ FC โอ้ <laughs> ยอดเลย FC ดูก่อน ดูลาดเลาก่อน แล้วก็ยังไม่แก่ นี่นะครับ FC นะ โอ้ เสียดายมากนะครับ FC เมื่อกี้นี่ ดอกใหญ่มาก FC เฮ้ยครับผม นี่สามดอกใหญ่ๆ นะครับ นี่พอได้อยู่นะครับผม นี่เห็ดอะไรกันแน่ ดูก่อน เห็ดเมา ไม่เอา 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 ครับผม มาช้านิดเดียว FC เนี่ยผมได้สามดอกใหญ่ๆ นะครับผม ส่วนห้าหกดอกที่เหลือเฒ่าหมดนะครับ FC ไม่เอานะครับ มาให้คนที่เขาหาดีกว่า มากระเทินนะครับผม เดี๋ยวเข้าเบิ่งป่านี้อีกหน่อยนะครับผม เห็ดหยวกจูมหนึ่งตัว FC เนี่ยครับผม เห็ดระโงกครับ FC นะ นี่นะ FC ดอกเดียวเขารอนะครับผม เคลียร์หาเพื่อนก่อน ผมจะมีเพื่อนมา มีตัวเดียวใช่หรือเปล่า เห็ดอะไรนี่ เห็ดเมา เซ็งเลย FC เห็ดอะไรบ้างนะ ไม่ใช่เห็ดเนาะ เจอเลย FC โอ้ สองดอกนะครับผม FC นะ นี่ครับผม สองดอก FC นะ ดอกสวยๆนะ FC นี่ครับผม ดอกแรกนะครับผม FC โอ้ย เสียดายมากเลย FC นะ ไม่ทันตัวที่แก่เมื่อกี้นี่ นะครับ มีเปล่า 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 ดินเปื่อยแล้ว FC โทษทีครับผม กล้องก็ไม่สมประกอบเท่าไหร่ <laughs> มือถือกันน้ำไม่ได้นะครับผม FC โอเค FC นะ ก็ได้อยู่นะครับผม เสียดายที่มาไม่ทันตัวเมื่อกี้นี่ FC เสียดายมากมาย มากมายก่ายกอง เดี๋ยวเดินกลับไปสิ หากลับเลยนะครับ เผื่อจะเจออีกนะครับ FC ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ไป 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 กลับ กลับ FC กลับแล้ว เดินหาเลาะกลับก่อน เผื่อจะเจออีก เฮ้ย เจอฝูงเห็ดระโงกใหญ่เลย FC นะ โอ้ ขากลับเยอะเลย เห็นหลายดอก FC โอ้โห เดี๋ยวมาดูกัน FC เยอะแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยว โอ้โห หนึ่งดอกครับผม โอ้ เจอฝูงนกใหญ่นะครับผม สองดอก โอ้ เต็มเลยพี่ เต็มเลยครับผม สี่ดอกครับผม เต็มครับ เต็มเลย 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 เอฟซี ฟลุกครับ ฟลุกครับ ฟลุกครับผม โอ้โห เอฟซี เยอะเลย ห้าดอก นี่ครับผม ห้าดอก หกดอก เอฟซี โอ้ เด็กกำเพนโดนนะผมนี่ ตัวแดงกึมจริงเลย นี่ นี่ เสีย โอ้ สิ เอ้า ของใครเนี่ย โอ้ มีถุง มีใบไม้ด้วยสิ ของใครวะ มีใบไม้ด้วย เอฟซี ใครไม่รู้ โอ้ เอฟซี ดูนะครับ เพียบเลย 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 เปิดแล้ว ใครใบไม้เอาเลยเรา เห็นนี้เลยเอาเลย เอฟซี โอ้ เต็ม เต็ม เต็มคุเลย เอฟซี มาสุด เอฟซี เจอระโงกฝูงใหญ่นะครับผม เอฟซี ครับ คลิปนี้จบนี้ โอ้ เจอเลย เอฟซี เจอแล้ว เจอเลย เจอเลย โอ้โห เฮ้ย เยอะจังวะ รอครับ รอ สวัสดีครับ